โรคซึมเศร้าคือจิตที่หมกมุ่นอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่คนในสังคมปัจจุบันเจอกันมากขึ้น นั่นคือโรคซึมเศร้า บางคนอาจคิดว่าโรคนี้รักษายาก ต้องพึ่งแต่ยา แต่ในทางพระพุทธศาสนา มีมุมมองที่ลึกซึ้ง และให้ทางออกที่ทำได้จริงในชีวิตประจำวัน ผู้ที่ใส่ใจในการเจริญสติ หรือฝึกสติ พยายามระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ ให้ได้บ่อยๆ จะห่างไกลจากโรคนี้ หนึ่ง โรคซึมเศร้าเกิดจากอะไร ซึมเศร้าในทางธรรมไม่ใช่สิ่งที่ลึกลับซับซ้อน แต่เป็นจิตที่หมกมุ่นอยู่กับความคิดฟุ้งซ่าน โดยเฉพาะความคิดในอดีตที่เคยผิดพลาด หรือความกังวลในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เวลาร่างกายเรานั่งอยู่ตรงนี้ แต่จิตใจกลับวิ่งไปโน่นมานี่ คิดซ้ำคิดวน ยิ่งคิดยิ่งหนัก เหมือนเอาหินมาทับใจไว้ทุกวัน จนร่างกายกับจิตใจไม่ทำงานประสานกัน นี่คือรากของความเศร้า สอง คนที่ไม่เคยฝึกสติเป็นอย่างไร คนที่ไม่รู้จักปัจจุบันขณะ จะปล่อยให้จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว ร่างกายอยู่ตรงนี้ แต่ใจไม่เคยอยู่ด้วย ใจไหลไปตามอารมณ์ และความคิดตลอดเวลา ผลก็คือเหนื่อยง่าย เครียดง่าย และสุดท้ายก็จมอยู่กับความเศร้า สาม ทางออกอยู่ตรงไหน ความจริงแล้วทางออกไม่ได้ไกลเลย อยู่ที่ร่างกายของเราเอง เมื่อร่างกายทำอะไร ให้ใจตามรู้ด้วย เช่น เดิน ก็รู้ว่าเดิน หายใจ ก็รู้ว่าหายใจ กิน ก็รู้ว่ากิน ยกมือ ก็รู้ว่ายกมือ นี่คือการฝึกให้ร่างกายกับจิตใจกลับมาทำงานเป็นหนึ่งเดียว สี่ ฝึกอย่างไรในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องรอเวลาว่าง เพียงแค่ในชีวิตประจำวัน หมั่นใส่ใจร่างกาย เช่น ตอนตื่นนอน ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วรู้ว่าหายใจเข้า หายใจออก แล้วรู้ว่าหายใจออก ตอนเดินไปห้องน้ำ รู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น ตอนดื่มน้ำ รู้ว่ากำลังยกแก้ว รู้ว่าน้ำเย็นสัมผัสลำคอ แค่นี้ใจเราก็เริ่มกลับมาอยู่กับกาย อยู่กับปัจจุบันขณะ ห้า ผลที่เกิดขึ้น เมื่อเราฝึกระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะบ่อยๆ ความคิดฟุ้งซ่านจะค่อยๆลดลง ใจจะไม่หมกมุ่น ไม่วนเวียนเหมือนเมื่อก่อน ความเศร้าก็ไม่มีเชื้อให้โต พระพุทธองค์ตรัสว่า สติคือทางสายตรงสู่ความพ้นทุกข์ เมื่อมีสติ จิตจะไม่ตกเป็นทาสของความคิด ไม่จมในอดีต ไม่หลงอนาคต อยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างเบาสบาย หก แรงบันดาลใจ อยากให้ทุกคนเชื่อว่า ซึมเศร้าไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต มันเป็นเพียงอาการของจิตที่ขาดสติ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ เหมือนฝึกกล้ามเนื้อ ใจก็จะเข้มแข็งขึ้น อย่าดูถูกสิ่งเล็กๆ เช่นการรู้สึกตัวตอนหายใจ หรือรู้สึกตัวตอนเดิน มันคือก้าวแรกที่จะพาเราออกจากความมืดของซึมเศร้า ไปสู่ความสว่างของความสงบ สรุป โรคซึมเศร้าไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าเรารู้จักฝึกสติ จิตที่เคยหมกมุ่นกับความคิดฟุ้งซ่าน ก็จะกลับมาเป็นจิตที่เบาสบายอยู่กับปัจจุบันขณะได้จริงๆ